สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการลองชิมนะครับ วันนี้เราจะมาให้มือใหม่ ลองชิมกาแฟสามแก้ว จากเครื่องบดสามตัวนะครับ ด้วยวิธีการ ดริปนะครับ ก็เพื่อควบคุม ตัวแปรในการ หยดน้ำเนาะเราก็จะใช้ตัวกาบินะครับ เพื่อช่วยในการชง แล้วก็ เครื่องชงที่ใช้ก็มีไอเครื่องเครื่องบดที่ใช้จะมี Santos นะครับ มีโอด เป็น Multipurpose นะครับ SSP แล้วก็จะมีตัว NZR64 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟือง Mazzer นะ ดูว่ามือใหม่เขาจะชอบกาแฟแก้วไหนมากกว่ากัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่ม ทำกันเลยครับ กับการ drip นะครับ เราก็จะใช้ปัจจัยเหมือนกันหมดเลยนะครับ คือผงกาแฟ สิบห้า กรัมนะครับ กระดาษ คาริตะเวฟนะครับ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็น้ำร้อน เก้าสิบสาม องศานะครับโอเค น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ใส่ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กาแฟสามแก้วแล้วนะครับ ก็มีแก้ว A แก้ว B แก้ว C นะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยก่อนนะว่าเราจะใช้ วันวันนี้เราใช้กาแฟตัวไหน วันนี้เราใช้กาแฟ กาแฟเวียดนามนะครับ เออเป็น anaerobic นะคะ มันจะมีความแบบ เปรี้ยวของผลไม้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ tropical fruit ผลไม้เมืองร้อนนะ ประมาณนั้น อ่ะ ลองดูกันว่า สามแก้วนี้เขาจะชอบตัวไหนมากกว่ากัน อ่า
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
เออ
ต้องเลือกเลย
เออ ต้องเลือกด้วย เดาด้วย เดาด้วยว่าใช้เครื่องบดตัวไหนทำ มันจะมี
อันเนี้ยบาง
เหรอ อืม มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น ตัว ตัวใหญ่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัวเก่า
อืม
ตัวซันโตส
อืม
แล้วก็จะมีอันอันนึงที่เป็น อ่าโอด อีกอันนึงเป็นตัวนี้ ตัวที่ใช้ทำเอสเปรสโซ่
อืม
เออ แก้วไหนเปรี้ยวมากที่สุดอะ ตัวไหนแก้วไหนรู้สึกถึงความเปรี้ยวมากที่สุดไหม
เปรี้ยวมากสุดเหรอ
อืม
อันนี้เปรี้ยวกว่าอันนี้ ความเปรี้ยวเหมือนแบบ <coughs> เหมือนพอๆกันอะ
เหรอ
เออ
สามตัวนี้เปรี้ยวพอๆกัน
อืม
โอ้โห อืม แล้วเราแบบ ความความหนาไหมมีแบบความ
ความหนาสองตัวเนี้ย
เหรอ
เออ
A กับ B
ตัวเนี้ยบางแต่ว่าสองตัวเนี้ยจะหนา
อ๋อ เหรอ
อันนี้หนากว่าปะวะ
อืม
อืม
body body ตัว A เยอะกว่า
ใช่
อ๋อ หวานดูตัวไหนรู้สึกแบบถึงความหวานมากกว่ากัน
อืม คิดจนงงละ
อืม
รู้สึกว่าสองตัวเนี้ยหอมกว่าตัวนี้นะ
อืม อืม
ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยมี body กินแล้วมันจาง
เหรอ กินและจาง
อืม
อืม
แต่สองตัวนี้จะหอมกว่า
โอ้เอกับ
แต่ความหวานเนี่ย จับไม่ได้
เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ขอลองหน่อยนะ โอเค แก้ว A นะ อืม อืม มีความเป็นสับปะรด
สับปะรดด้วย
เออ ใช่ใช่ tropical fruit มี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 นิดนึงมีนิดนึง ก็ ก็ถือว่าเออ body หนักนะเออตัวนี้ body หนัก มันเป็น anaerobic ด้วย เออขอล้างปากก่อน อืมตัว B นี่ อืม
สองตัวนี้เหมือนต่างกันนิดหน่อยเขาว่านะไม่แน่ใจ
อืม สองแก้วนี่นะ
อืม
ไอตัว B เนี่ย สว่างกว่า
อืม
ตรงปลายมันน่ะไอ ไอตัวแก้ว A เนี่ย
อืม
ปลายมันจะทึบๆแต่ว่าแก้ว B ปลายมันจะแบบเปิดๆหน่อย
อืม
เออ ใช่ใช่ลองชิมอีกทีนึง เนี่ย ถ้าถ้าถ้ากิน A ไปปุ๊บมันจะแบบรู้สึกเหมือนทึบๆ ทึบๆตรงก่อนเข้าคอใช่ไหมแต่แก้ว B ปุ๊บมันแบบมันจะมันจะเปิดกว่า เออเขายังไม่ได้ชิมแก้ว C นี่หว่า อืม
อืม
ใช่ไหม อืม อันนี้นั่นคือเขาเรียกว่าความความสว่าง
นี่เหมือนมันจะสากคอกว่าปะหรือว่าไง
อืม อืม ตัว C นี่ ไม่เปรี้ยวเลย <laughs> ได้แต่ความแบบ
เขาว่ามันก็เปรี้ยวนะ
อืม
มันมีความแบบไม่ใช่แบบ มีรสเปรี้ยวอยู่
อืม
แต่ว่ามันแบบ มันไม่ได้
มันไม่ได้ชัดเจน
ขมติดลิ้นน่ะมันแบบมันมันมันจางเนี่ยว่า
อื ม มันไม่ชัดเจนใช่ไหมมันไม่ชัดเจนเท่าใช่ไหม อืมอืม อย่างนี้เนี่ย มันดีดขึ้นมาเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อืม แล้วสามแก้วนี่ชอบแก้วไหนมากสุด
ชอบแก้วไหนมาก
อืม ความจริงมันก็เหมือนกินได้ทั้งสามแก้วนะ
อืม
เออกินกินไปเถอะอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย แก้วนี้เหมือนจะหอมอ่ะ
<laughs> เหรอ
เวลาแบบ หายใจอ่ะแต่ว่ามัน อาจจะมีแบบ
อื
ขมกว่าแน่นหนักกว่ามั้ง
ม อืม body แน่นๆ after taste
เอ อ
แต่ after taste จัดใช่ไหม
อืมมันเหมือน
<coughs> ลอง after taste ใช่ไหม
มี มันเหมือนมีกลิ่นหอมหอมมาตอน หายใจแง่ไม่รู้ปะ หรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ <laughs> หอมแบบกาแฟคั่วนะไม่ใช่หอมแบบ หอมแบบอะไรที่จับได้อะ
อืม
<laughs> ถามว่าชอบตัวไหนเหรอ
ไอไอตัวเนี้ยไอไอไอตัวเนี้ย
อืม
เป็นกลิ่นกาแฟ
อืม
กลิ่นกาแฟคั่ว
อืม
แต่ไอตัวเนี้ย เป็นกลิ่นแบบกลิ่นอ่อนๆอืมถ้าเขานะถ้าเขาชอบนะ
อืม ชอบตัวนี้
เออเขาชอบตัวตัวแก้วกลาง แกดู
ก็น่าจะนี้อันนี้มันมันหอมอยู่แต่ว่ามันหนักมันหนักลิ้นไป
อืม อืม
เออ
มันหนักลิ้นไป
นี่ก็บาง
อันนี้ก็บางไป เฉลยไหมเฉลยยัง
ครับ
อ่าเฉลย แก้ว A Santos
อืม
แก้ว B อ่า Oat
อืม
Multipurpose ส่วนแก้ว C อ่าเป็น NZR หกสี่ เฟือง Mazzer นะ ก็ตามสเปคเฟืองมันเลย ไอตัวนี้เหมาะสำหรับทำเอสเปรสโซ่ก็เน้น body หนักๆ ไม่ค่อยมี sweet เท่าไหร่
แต่ก็ไม่เห็นมี body เลย
ฮะ
<laughs>
body ไม่มีจริงเหรอ
มันจางอ่ะ
อืม
หรือว่ามันมี body ป่ะล่ะเอา
มันก็สู้เอไม่ได้ใช่ไหมเออ
ใช่
มันแบบ มันแบบ เนี้ย มันแบบ นี่ไม่เด่น ไม่เด่นสักทางเลย
อืม
แต่นี่ ไอ้เปรี้ยวพุ่งปี๊ดไปเลย ส่วนตัวนี้ มันก็เปรี้ยวด้วยหวานด้วย แต่ว่ามันทึบ เออ นะ อย่างนี้แหละครับ เออ สรุปว่าชอบ ถ้าถ้าถ้าเป็น drip ชอบ Fellow Oat นะ เฟือง multipurpose โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ <laughs> สุดท้ายแล้ว ฝากอะไร
ฝากแยะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ฝาก
เออ
subscribe กดไลค์กดแชร์
เออนี่ช่วยกันทำหากิน
กดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์
เอ้ย ฝากร้านด้วยนะเรื่องเนี้ย
ฮะ